สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องสายมอย วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ หลังมีคนตั้งกระทู้ทำไมฝรั่งชอบเมืองไทย ทำไมพวกเขาถึงไม่ชอบประเทศที่พัฒนาแล้วและสะอาดกว่าในเอเชีย เช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง และจีน โดยรายละเอียดในกระทู้ในแบบคัดย่อมานะครับ มีประมาณว่า ประเทศไทยทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในแดนไกล โดยปราศจากความรุนแรงที่ไม่มีเหตุผลและมีอิสรภาพ เพียงเพราะประเทศที่มี GDP สูงกว่า หรือดัชนีการพัฒนาที่สูงกว่า ไม่ได้ประกันว่าผู้อยู่อาศัยจะมีความสุขมากขึ้น เมื่อฉันย้ายไปเกาหลี ทุกคนถามว่าฉันย้ายไปที่นั่นเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่า นี่เป็นคำถามแปลกๆสำหรับฉัน ฉันไม่เคยรู้สึกว่าเป็นเช่นนั้น ฉันแค่อยากสนุกและท่องเที่ยว ดังนั้นฉันจึงได้งานที่เกาหลีเพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมและออกไปเที่ยวกับเพื่อนชาวเกาหลี ฉันรู้จักคนญี่ปุ่น เกาหลี อินเดีย และจีนหลายคน รวมถึงชาวตะวันตกที่ย้ายมาอยู่เมืองไทย เพราะเห็นสิ่งที่ชอบเป็นการส่วนตัวเกี่ยวกับการอยู่ที่ไทย ไม่ใช่ชายหาดเท่านั้น ไม่ใช่แค่ค่าครองชีพ ไม่ใช่แค่ผู้คนเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่ไม่เหมือนใครสำหรับประสบการณ์ชีวิต และสิ่งที่พวกเขากำลังมองหา เพื่อนชาวญี่ปุ่นของฉันบอกว่า เขาชอบทำงานในประเทศไทย เพราะบรรยากาศที่เป็นสากล เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของโลกจริงๆ ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่น เมื่อเขาอาศัยและทำงานและมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากมายในกรุงเทพ ดังนั้นฉันจึงลงเอยที่ประเทศไทย และแม้ว่าธุรกิจจะไม่ได้ดีไปกว่าประเทศอื่นๆ แต่ฉันก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ชีวิตของฉันได้เจออะไรแตกต่างไปจากประเทศอื่นๆ และก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆ นานานะครับ วันนี้เราจึงคัดย่อเอาบางคอมเมนต์มาให้อ่านกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย คอมเมนต์ท่านที่ 1 เปรียบเทียบระหว่างกรุงเทพและโตเกียวนะครับ โดยให้ความเห็นว่า ญี่ปุ่นมีการพัฒนาอย่างมาก ตัวอย่างเช่น ระบบขนส่งสาธารณะของโตเกียว อาจเป็นมหานครที่ดีที่สุดของโลก โดยทั่วไปแล้ว โตเกียวเป็นเหมือนเครื่องจักรที่สมบูรณ์แบบ โครงสร้างพื้นฐานเป็นระดับโลก ไม่มีการฉ้อโกงเลย และปลอดภัยอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยว ส่วนประเทศไทย เงินที่คุณต้องใช้สำหรับโรงแรมในโตเกียว หรือห้องพักระดับล่าง จะทำให้คุณได้ห้องพักโรงแรมระดับ 3-4 ดาวในกรุงเทพ ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีส่วนหนึ่ง วงเล็บสนามบิน รถไฟฟ้า การดูแลสุขภาพที่ดีสำหรับชาวต่างชาติ และเป็นประเทศโลกที่ 3 ที่มีระบบรถไฟฟ้าที่ไม่ดี ถนนไม่ปลอดภัยมาก แต่ด้วยความยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง และในขณะเดียวกัน อาหารราคาถูกจริงๆ ปาร์ตี้เพื่อเงินไม่กี่เหรียญ และมีชายหาดที่สวยงาม คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ ผู้คนมีความเข้าใจผิดอย่างมากเกี่ยวกับประเทศไทย เป็นเพียงสิ่งที่คุณคิดว่าประเทศไทยไม่พัฒนาและไม่สะอาด ซึ่งเป็นเท็จโดยสิ้นเชิง มีหลายจังหวัดที่ยังไม่พัฒนาในประเทศไทย แต่ฉันอาศัยอยู่กรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย และมีการพัฒนาเช่นเดียวกับเมืองใหญ่อื่นๆ ในประเทศตะวันตก กรุงเทพมีรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน และระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมีขนาดใหญ่ หรูหรา และดีกว่าที่คุณจะพบในประเทศตะวันตกอื่นๆ เมื่อฉันนึกถึงประเทศที่ไม่พัฒนา ฉันจะนึกถึง ลาว กัมพูชา พม่า ฟิลิปปินส์ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ดีของประเทศที่ไม่พัฒนา กรุงเทพในสายตาของฉันอยู่ในประเภทเดียวกับสหรัฐอเมริกา ฮ่องกง เกาหลีใต้ เนื่องจากมาตรฐานการครองชีพและโครงสร้างพื้นฐานที่สะดวกสบายมาก คอมเมนต์ท่านต่อมา เหตุผลหลักประการหนึ่งที่ชาวต่างชาติเช่นฉันชอบที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทย เป็นเพราะคุณมีฐานะร่ำรวยกว่า 3 เท่า เพียงแค่อาศัยอยู่ที่นี่ ฉันทำงานให้กับบริษัทต่างประเทศ ดังนั้นฉันจึงได้รับเงินเดือนตามปกติ ในขณะที่อาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมสูงหรูหราเพียง 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้น คอมเมนต์ท่านต่อมา ฉันไม่ต้องกังวลเรื่องค่างวดรถ เพราะระบบขนส่งสาธารณะพาฉันไปได้อย่างง่ายดายทุกที่ที่ฉันต้องไป และถ้าฉันต้องใช้แท็กซี่ ฉันสามารถไปได้ทุกที่ที่ต้องการ ในราคาต่ำกว่า 6 ดอลลาร์ ชีวิตในกรุงเทพประเทศไทย เรียบง่ายและเครียดน้อยกว่า การพูดชีวิตประจำวันในลอนดอน นี่เป็นเพียงไม่กี่เหตุผลที่ชาวต่างชาติจำนวนมากในประเทศไทย เลือกที่จะอาศัยหรือเกษียณที่นี่ และไม่ต้องการกลับไปประเทศบ้านเกิด คอมเมนต์ท่านต่อมา นอกจากนี้ประเทศไทยยังไม่เคยตกเป็นอาณานิคม มีความเป็นอิสระและภาคภูมิใจเป็นเนื้อเดียวกัน มีระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ครอบคลุมมากกว่า การดูแลสุขภาพที่ดีเยี่ยม และอุตสาหกรรมการบริการที่ดีที่สุดในโลก อันที่จริง รีสอร์ทหลายแห่งที่เพิ่งก่อตั้งในเอเชียตะวันออกกลาง ได้รับการสนับสนุนจากผู้ประกอบการไทย คอมเมนต์ท่านต่อมา ประเทศไทยมีความพิเศษและลึกลับ ที่นี่ไม่มีใครอดอยาก ฉันอยู่ที่นี่มา 15 ปีแล้ว และยังคงเป็นเพียงรอยขีดข่วนในการทำความเข้าใจประเทศนี้และผู้คน ฉันรู้มากพอที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น คอมเมนต์ท่านต่อมา ชื่อเสียงที่ดีของประเทศไทย ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากอย่างแน่นอน แต่ความงามทางวัฒนธรรม สภาพอากาศโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัย และอาหารหลากหลายประเภท และราคาที่ค่อนข้างต่ำ คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนอยากมาเที่ยวหรืออยู่อาศัย คอมเมนต์ท่านต่อมา ผมคิดว่าคุณพูดถูก ฮ่องกง ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ มีการพัฒนามากกว่าประเทศไทย และบางแห่งก็อาจจะสะอาดกว่าด้วยซ้ำ แล้วทำไมผมถึงอยู่เมืองไทย ผมอาศัยอยู่ที่นี่ เพราะเป็นประเทศเขตร้อนและสวยงามมาก และเนื่องจากผมแต่งงานกับผู้หญิงไทย และเมื่อพูดถึงผู้หญิงไทย พวกเขามีความเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงตะวันตก ส่วนใหญ่อาจเป็นเพราะพวกเขาได้รับการเลี้ยงดูที่แตกต่างกัน ผมและภรรยาเรามีชีวิตที่สวยงามด้วยกัน อีกเหตุผลหนึ่งคือการใช้ชีวิตที่นี่ถูกกว่าในหลายประเทศ คอมเมนต์ท่านต่อมา สิ่งนี้ก็คือเมื่อผู้คนคิดถึงประเทศกำลังพัฒนา พวกเขามักจะถือว่าแย่ที่สุด ความยากจนมีอยู่ทุกที่ แต่ประเทศกำลังพัฒนาก็มีเมืองใหญ่เหมือนที่อื่นๆ เมืองอย่างกรุงเทพมีทุกสิ่งที่คุณต้องการ เครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยม และระบบการขนส่งที่ง่ายดาย ผู้คนจำนวนมากช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าและตลาดขนาดใหญ่ อาหาร ความสนุกวัฒนธรรม และประเพณีสิ่งต่างๆมากมาย ให้ดูและทำ และราคาไม่แพงทั้งหมด แม้จะมีความยากจน แต่ประเทศไทยก็ดูแลพื้นที่สาธารณะ และให้ความสำคัญกับสุขภาพและความสะอาดมาก Amazing Thailand คอมเมนต์ท่านต่อมา ฉันเลือกที่จะเกษียณในกรุงเทพ เพราะราคาไม่แพง และฉันชอบสภาพอากาศ และสถาปัตยกรรมของประเทศไทย และผู้คนส่วนใหญ่ ฉันอาศัยอยู่ใกล้หมู่บ้านมุสลิม ในที่ฉันเรียกว่าเมืองเล็กๆ ในกรุงเทพ ฉันมีเงินบำนาญเล็กๆ น้อยๆ 456 ดอลลาร์ต่อเดือน และเพียงพอที่จะประหยัดเงินได้ในแต่ละเดือน คุณสามารถมีชีวิตอยู่และประหยัดเงินได้ 15 ดอลลาร์ต่อวันที่นี่ คอมเมนต์ท่านต่อมา ฉันเคยอาศัยอยู่ที่ไทย ฉันคิดว่าชายหาดและภูมิประเทศของประเทศไทยสวยงามมาก และที่สำคัญกว่านั้นคือ ทำไมฉันถึงชอบเมืองไทย ผู้คนน่ารักและเป็นมิตรมาก คนส่วนใหญ่ยิ้ม ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรือเจ้าของร้านค้าต่างๆ ฉันก็พบแต่ความสุข คอมเมนต์ท่านต่อมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ไปได้ง่ายที่สุด คุณจะพบว่าคนส่วนใหญ่มีความสุขและพอใจกับชีวิตและสังคม นอกจากนี้ยังเป็นเกาะที่สวยงามและมีชายหาดมากมายสำหรับนักท่องเที่ยว ประเทศไทยเป็นประเทศสำหรับนักท่องเที่ยวโดยพื้นฐาน แล้วคนไทยสร้างรายได้จากเงินนักท่องเที่ยว ผู้คนที่นั่นมีแนวโน้มจะดีกับนักท่องเที่ยวมากกว่าประเทศอื่นๆ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป